สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ผมอาร์มริมเลวันนี้เราอยู่กับเจ้า CBR 650R เอ้ย F นะครับผม วันนี้เป็นอยู่กับเจ้าโครงขาวนะครับ คันนี้เป็นปี 2016 นะครับผม คันนี้คาร์บอนค่อนข้างเยอะเลย ไป เดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งเลยหลักๆด้านหน้าชิวหน้าแล้วครับผม นี่ชิวหน้าโหนก สี smoke แล้วก็ตัวนี้เป็นคาร์บอนนะครับผม ครอบไฟหน้าก็คาร์บอน บังโคลนหน้าคาร์บอน อ๋อนี่อันนี้ของแต่งนะครับ ยันมหาอึด แต่ไม่รู้ว่าคนอาจจะอยู่หรือเปล่า
ล่าสุดอดไม่อยู่
ไล่ลงมานะครับผม คันนี้มีกาบหม้อน้ำ กาบหม้อน้ำตรงรุ่นมา คันนี้มีอกสนามมาให้นะครับผม มาเรามาดูด้านบนกัน ปั๊มบน ปั๊มเบิลปั๊มรวยนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็น มือคลัตช์เดิม อันนี้ครอบไมค์คาร์บอน สวยๆเลย subframe ครอบตรงนี้คาร์บอน กันรอยถังคาร์บอน แข้งข้างซ้ายขวาคาร์บอนครับผมครอบ บังโคลน ครอบโซ่คาร์บอน ยางหลังเหลือๆเลยคันนี้ แล้วก็ช่วงท้าย คาร์บอนนะครับผม ไฟท้ายแต่งด้วย นี่ใช้กับ MSX ได้ โซ่สเตอร์เหลือๆนะครับผม นี่หางปลานะครับผมเป็นหางปลาแต่งคันนี้ คันนี้มี Quick Shifter ด้วย Quick Shifter แล้วก็มีบังโซ่คาร์บอน มา เรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าคันนี้ ผมบอกเลยว่าคันนี้ ปงปังแน่นอน คันนี้ได้มาอยู่31,000นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน อันนี้ก็เดินหอบหน่อยนะครับผมตามสไตล์สี่สูบ Honda แหมรอบต่ำนี้ตดกระจายเลยนะครับผม ก็รายละเอียดเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ถ้าใครสนใจติดต่อเราได้ทางเพจ RR Superbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ตามออนไลน์ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ผมกับเจ้า CBR ที่ชอบตดขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ